สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สล็อตฉุนขาดชี้ประตูผีปล้นชัยแต่ตบโต๊ะย้ำชัด หงต้องโทษตัวเอง โอ้ยกองหลังมันบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยฟูลแบ็กซ้ายขวากับ เล่นบ่ได้เรื่องเลยเกมรุกกับต่างคนต่างเล่นโอ้ยบ่มีการประสานงานกันเลยกูปวดหัวเด้ อาเนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลระเบิดอารมณ์ใส่การตัดสินของไมเคิลโอลิเวอร์ในจังหวะเสียประตูแรกสุดปัญหาแต่ปฏิเสธที่จะใช้เป็นข้ออ้างหลังทีมจมดิ่งสู่ความพ่ายแพ้คาแอนฟิลด์เป็นนัดที่สี่ติดต่อกันแล้วชี้ชัดโอกาสทุ่มท้นแต่ยิงทิ้งยิงขว้าง ส่วนเกมรับสุดห่วยเองดราม่าตั้งแต่นาทีแรกประตูเจ้าปัญหาที่แฟนบอลหงแดงกังขา เสียงนกหวีดเริ่มเกมยังไม่ทันจางหายนะครับแอนฟิลด์ก็ต้องช็อกตาตั้งเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกมายิงประตูขึ้นนำตั้งแต่วินาทีที่หกสิบสาม แต่ว่าหลังประตูนี้คือจังหวะดราม่าที่แฟนบอลเจ้าถิ่นเดือดดาลเมื่ออเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์ นอนกองกับพื้นหลังถูกศีรษะกระแทกจากการปะทะกับเพื่อนร่วมทีมอย่างเวอร์จิลฟานไดค์ แต่ผู้ตัดสินกลับปล่อยให้เกมดำเนินต่อไปจะนำไปสู่การเสียประตูในที่สุด ภายหลังจากที่มีการชี้แจงว่า วี เอ อาร์ ไม่สามารถแทรกแซงได้เนื่องจากเป็นการปะทะกันเองของผู้เล่นทีมเดียวกันแต่นั่นก็ไม่ได้ช่วยลดทอนความรู้สึกว่าหงแดงถูกปล้นไปต่อหน้าต่อตา ไม่มีข้ออ้างสล็อตฉุนแต่ชี้จุดตายที่ฟอร์มตัวเอง หลังจบเกมสล็อตถูกยิงคำถามถึงจังหวะปัญหาดังกล่าวแม้จะแสดงความไม่พอใจอย่างชัดเจนแต่กุนซือชาวดัตช์ก็ปฏิเสธที่จะซ่อนตัวอยู่หลังความผิดพลาดของผู้ตัดสินและหันมาจั่วฟอร์มการเล่นของลูกทีมตัวเองอย่างไม่ไหวหน้า เมื่อคุณแพ้สี่นัดรวดอารมณ์มันก็มาเป็นธรรมดาสล็อตกล่าวอย่างหัวเสียแต่ผมจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นมันไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งสิ้น เรามีโอกาสเป็นร้อยครั้งที่จะยิงประตูไม่ต้องไปรอพึ่งจุดโทษบ้าบออะไรนั่นเลยเราต้องจบสกอร์ให้กลุ่มคนนี้และเมื่อเกมมันเป็นหนึ่งหนึ่ง คุณคุมทุกอย่างไว้ในมือแต่กลับพลาดจากลูกตั้งเตะแค่ครั้งเดียว เราต้องป้องกันให้ดีกว่านี้มากนี่คือสิ่งที่เราต้องกลับไปแก้ไขไม่ใช่เรื่องของกรรมการ คำพูดอันดุดันของสล็อตคือสารที่ชัดเจนที่สุดว่าแม้การตัดสินจะค้านสายตาเพียงใดแต่จุดตายที่แท้จริงที่ฉุดให้ลิเวอร์พูลจมดิ่งสู่วิกฤตในครั้งนี้คือฟอร์มการเล่นอันย่ำแย่ของพวกเขาเองนะฮะ เอ้ยมึงกล้า drop ซาลาเนี่ยบักอาเนอร์สล็อตกูบอกมึงไปเลยซาลาตอนนี้บ่ไหวแล้วครับเล่นเห็นแก่โตแห้งเมื่อคืนนี่จ้างอีหยังทุล่นทุล่ายทุล่นทุหลังโอ้ยตะบีตะบันเล่นอยู่ผู้เดียวอยู่จังหวะยิงแมงกันยิงไปตัวทีบตัวแดนจังหวะส่งกับบ่ส่งหมู่มีโอกาสดีกว่ากับบ่ส่งมึงกล้า drop ไปแล้วพี่น้องเอ้ยกูคลึงเงินอีหลี จบทุกดราม่าอดีตบิ๊กผู้ตัดสินฟันธงประตูชัยผีแดงถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชี้เป้าฟันได้คือตัวการทำพัง มันก็ถูกต้องของเขาแหละพี่น้องเอ้ยเฮาไปตำกันเองแต่ว่ากูก็ข้องใจอยู่มันเจ็บอยู่หมองหัวมึงก็บ่มีมาตรการป้องกันเนี่ยบ่เพื่อเขาซอกเขาหยังอันถือตรงสมองเลยพี่น้องเอ้ยบักไมเคิลโอลิเวอร์ เคลียร์คัดทุกข้อกล่าวหาคิดแฮกเก็ตนะครับอดีตหัวหน้าใหญ่ผู้ตัดสินอังกฤษออกโรงปิดคดีประตูปัญหาสุดอื้อฉาวในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเชือดลิเวอร์พูล สองหนึ่ง โดยฟันธงว่าประตูของไรอันเอ็มบูโมนั้นขาวสะอาดทุกประการแม้อเล็กซิสแม็กลิสเตอร์จะลงไปนอนเจ็บที่ศีรษะก็ตามพร้อมกันนั้นเหล่าตำนานนักเตะยังพร้อมใจกันรุมสับฟอร์มการเล่นสุดละหลวมของเวอร์จิล ฟานไดค์ว่าเป็นต้นเหตุของความพ่ายแพ้นะฮะ โอ้ย เหตุหยังก็บ่ถือใจอันท่านกูรู้เบิดหรอกพี่น้องชั่วโมงนี้ คำตัดสินที่ถูกต้องแม้จะขัดใจเดอะคัพ ท่ามกลางเสียงประท้วงจากผู้เล่นลิเวอร์พูลที่มองว่าผู้ตัดสินไมเคิลโอลิเวอร์ควรเป่าหยุดเกมทันทีที่มีผู้เล่นบาดเจ็บที่ศีรษะเฮเกอร์ได้ชี้แจงอย่างชัดเจนว่าการตัดสินใจปล่อยให้เกมดำเนินต่อไปนั้น ถูกต้องตามกฎทุกข้อ มันเป็นการเข้าปะทะที่แฟร์ของผู้เล่นสามคนผู้ตัดสินไมเคิลโอลิเวอร์ไม่เห็นจังหวะบาดเจ็บที่ศีรษะเขาจึงปล่อยให้เกมเล่นต่อแฮกเก็ตกล่าวดังนั้นประตูที่เกิดขึ้นจึงสมบูรณ์แบบและ วี อาร์ ก็ไม่สามารถเข้ามาแทรกแซงได้เพราะมันไม่ใช่ความผิดพลาดที่ชัดเจนและร้ายแรง คำตัดสินนี้เปรียบเสมือนกันตอกฝาโลงใส่ทุกข้อโต้แย้งแม้แต่เจมี่กาลเกอร์เองก็ยังยอมรับว่าประหลาดใจมากที่เกมไม่หยุดลง เมื่อตำนานชี้เป้าฟันไดเล่นอะไรของคุณ ในขณะที่ประเด็นผู้ตัดสินจบลงแต่การวิเคราะห์ของความผิดพลาดในสนามเพิ่งจะเริ่มต้นสองตำนานอย่างแกรี่เนวิลและรอยเคียนต่างพุ่งเป้าโจมตีไปที่คนคนเดียวกันนั่นคือเวอร์จิล ฟันไดค์ สิ่งที่ทำให้ผมช็อกคือฟันไดค์เนวิลกล่าวอย่างหัวเสียเอ็มบิวโมวิ่งหนีเข้าไปง่ายๆเขาไม่เห็นคู่แข่งเลยด้วยซ้ำมันน่าประหลาดใจที่สุด ตอนนั้นรอยกินสับแหลกไม่แพ้กันผมไม่เข้าใจเลยว่าฟันไดค์จะเข้าไปยุ่งกับจังหวะมงนั้นทำไมมันทำให้เขาหลุดตำแหน่งทันทีลิเวอร์พูลเสียเปรียบและมันคือฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่จากเขาบทสรุปของเรื่องนี้ชัดเจนประตูของแมนยูนั้นถูกต้องทุกประการแต่สำหรับลิเวอร์พูลพวกเขาคงต้องกลับไปทำการบ้านอย่างหนักโดยเฉพาะกัปตันทีมคนเก่งที่ดูเหมือนจะกลายเป็นบ่อน้ำมันในเกมสำคัญที่สุดเกมหนึ่งของฤดูกาลนะฮะ เดือดจัดคีนชี้หน้าด่าฟันไดต้นเหตุหงพังยับเลิกโทษคนอื่นแล้วไปส่องกระจกซะวิกฤตการณ์ในแอนฟิลด์ทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะนะครับหลังลิเวอร์พูลปราชัยคาบ้านต่อคู่แข่งตลอดกาลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อสองสมมติในทีมพ่ายแพ้เป็นนัดที่สี่ติดต่อกันงานนี้ The Godfather แห่งวงการวิจารณ์อย่างรอยคีนไม่รอช้า ออกมาสับแหลกชี้เป้าไปที่กัปตันทีมเวอร์จิล ฟานไดค์ว่าคือคนที่ต้องรับผิดชอบกับฟอร์มสุดบูของทีมแต่เพียงผู้เดียว คุณกำลังทำบ้าอะไรอยู่ ในการวิเคราะห์หลังเกมที่ดูเดือดผ่านสกายสปอร์ตรอยคีนได้พุ่งเป้าโจมตีไปที่ฟอร์มการเล่นของเวอร์จิล ฟานไดค์อย่างไม่ไว้หน้าโดยเฉพาะในฐานะผู้นำทีมที่กำลังอยู่ในภาวะดิ่งลงเหว ในฐานะที่คุณเป็นเซนเตอร์แบ็กคนสำคัญแต่ทีมกลับเสียประตูเป็นว่าเล่นแบบนี้ ถ้าเป็นผมผมจะมองไปที่เขาแล้วถามว่าคุณกำลังทำบ้าอะไรอยู่คีนเปิดฉากอย่างเผ็ดร้อน สองสาม ปีก่อนเรายังวิจารณ์ยูไนเต็ดที่มาเล่นเกมอุดที่นี่แต่วันนี้พวกเขายิงได้สองลูกแล้วคุณคือปราการหลังตัวกลางของทีมนะ สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือการมองตัวเองในกระจก ฟานไดค์ถ้านายคือกัปตันทีมแล้วทีมกำลังเสียประตูและเทขนาดนี้นายต้องกลับไปถามตัวเองอย่างจริงจังว่านี่ฉันกำลังช่วยทีมอยู่จริงๆหรือเปล่า คำสารภาพของกัปตันผู้พ่ายแพ้ขณะที่โดนคีนสับเละฟานไดค์ก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ยอมรับถึงความพ่ายแพ้โดยชี้ว่าทีมเล่นกันอย่างเร่งรีบเกินไปเราเสียประตูที่สองแบบไม่น่าเสียอย่างยิ่งมันคือส่วนที่น่าผิดหวังที่สุดกัปตันชาวดัตช์กล่าวถ้ามองภาพรวมเราเล่นกันเรียบร้อนเกินไปเราสร้างโอกาสได้เยอะแต่ความจริงก็คือเราเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ความพ่ายแพ้ในศึกแห่งศักดิ์ศรีครั้งนี้ตอกย้ำถึงสถานะอันย่ำแย่ของหงส์แดงที่ยังคงรั้งอันดับที่สี่ของตารางคะแนนและมีโปรแกรมสุดหินในการบุกไปเยือนไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์นี้รออยู่ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ว่าฟานไดค์จะสามารถนำทีมฝ่ามรสุมครั้งนี้ไปได้หรือไม่นะฮะ เอ้ย กองหลังเอาเสียประตูถูกเกมเลยพี่น้องเอ้ย แลนอันสเปซสปาไปเวิร์ดบักเคอร์เกตกับเกือบแลนต่ำกับฟันไดหลายเถื่อมีจังหวะไปซ่อนตำแหน่งกันโอ้ยมึงก็บ่เอาล็อบโบลงแน่นอนล็อบโบมันก็ฟิตอยู่ แถมมันยังมีประสบการณ์หลายอีกโอ้ย ว่าจังใดล่ะพี่น้องเอ้ยโอ้ยเมื่อย สับเละไม่มีชิ้นดีกูรูรุมชำแหละเคอร์เกตจุดอ่อนหงแดงเหมือนเด็กตื่นสนามเจอผีหลอก กลายเป็นเป้าโจมตีเบอร์หนึ่งแล้วนะครับเมื่อมิลอสเคอร์เกตแบ็กซ้ายค่าตัว สี่สิบห้า ล้านปอนด์ของลิเวอร์พูล กำลังเผชิญกับพายุคำวิจารณ์ที่หนักหน่วงที่สุดหลังฟอร์มการเล่นอันน่าผิดหวังในเกมแดงเดือดได้ตอกย้ำฐานะจุดอ่อนของทีมอย่างชัดเจน จนกูรูชื่อดังพร้อมใจกันที่ว่าเขาดูไม่ต่างอะไรกับเด็กตื่นสนามที่หลงทางอยู่ในสมรภูมิระดับสูงสุด ต้องการบรรยากาศสุดเลวร้ายในแอนฟิลด์หลังหงแดงพ่ายแพ้คาบ้านต่อคู่แข่งตลอดกาลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่งสอง จมดิ่งสู่ความพ่ายแพ้สี่นัดติดต่อกันสปอตไลท์แห่งความผิดหวังได้ฉายจับไปที่ฟอร์มส่วนตัวของดาวเตะชาวฮังการีที่ยังคงเป็นเพียงแค่เงาของตัวเองนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีม เขาดูประหม่าจนเสียขวัญเจมี่ เรดแนปนักวิเคราะห์ฝีปากกล้าจากสกายสปอร์ตไม่รอช้าที่จะชำแหละฟอร์มของเคอร์เกตอย่างตรงไปตรงมาโดยชี้ว่าสภาพของเขาเหมือนกับคนที่รับมือกับความกดดันของเกมใหญ่ไม่ไหว เคเกตดูประหม่ามากเรนเนบกล่าวสภาพก็เหมือนคนที่ตื่นสนามจนทำอะไรไม่ถูกผมเห็นใจเขานะแต่มันก็ดูเหมือนว่าเกมนี้จะใหญ่เกินไปสำหรับเขาทุกอย่างมันรวดเร็วไปหมดและฮามัดดีโร่ก็เล่นงานเขาอยู่ตลอดเวลา เหมือนเด็กอยู่ยี่สิบเอ็ดปีในสนาม ต่อย้ำความย่ำแย่เข้าไปอีกเมื่อแกรี่ เนวิลตำนานแข้งแมนยูเคยวิจารณ์ฟอร์มของเขาไว้อย่างรุนแรงตั้งแต่เกมที่พ่ายเชลซีแล้วว่าเคอร์เกสขาดความเก๋าอย่างสิ้นเชิง บอกกันตามตรงเลยนะเจ้าหนูเคอร์เกสตอนนี้ดูเหมือนผู้เล่นจากทีมเยาวชนมากเนวิลกล่าวอย่างเผ็ดร้อนเขาดูไร้เดียงสาเหมือนเด็กน้อยในสนามเขาแพ้แม้กระทั่งการดวล ห้าสิบ ห้าสิบ เนวิลยังชี้เห็นว่าเคอร์เกสไม่มีข้อแก้ตัวใดๆเขามีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมาแล้วนะ ไม่ใช่เพิ่งย้ายมาใหม่เขาได้เล่นเคียงข้างกับเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดในโลกอย่างเวอร์จิล ฟานไดค์ด้วยซ้ำแต่เขายังดูมีปัญหามาตลอดจากดาวรุ่งที่ถูกคาดหวังว่าจะเข้ามาอัปเกรดแนวรับบัดนี้มิลอสเคอร์เกสกำลังกลายเป็นคำถามใหญ่ที่อาร์เน สล็อตต้องเรียกหาคำตอบก่อนที่จุดอ่อนจุดนี้จะฉุดให้ทีมดำดิ่งลงเหวลึกไปกว่าเดิม โอ้ย กูก็บอกมึงเลยมันโบเอาลบโบลงมันมีประสบการณ์โอ้ยพี่น้องจักอีหยัง มึงเอามึงใส่ลบโบก่อนพอลบโบมันบ่ไหวมันเมื่อยก็ใส่เคอร์เกตก็ได้มันฟิตมันเติมเกมดี แมตช์นี่กูบอกเลยตรงประสบการณ์นำโมเมนต์ว่าสิเอาแต่ฟิต โอ้ยพ่อข้าวนี่ไปเจอห้ามัดดีโลเรียบร้อยเลย เล่นงานเอาพี่น้องเอ้ยกูเห็นหัวหมุนอยู่ตลอดเลย เติมเกมลูกกับโบได้เรื่องเลยเปิดโบเคยผ่านเลยโอ้ย หนักเลยครับพี่น้องเอ้ย อมริมคำรามลั่นแอนฟิลด์ชัยชนะวันนี้ยิ่งใหญ่แต่พรุ่งนี้มันก็แค่สามแต้ม รูเบน อมริมกุนซือแมนยูนะครับประกาศกร้าวหลังนำทัพไปแสดงบุกโค่นแชมป์เก่าลิเวอร์พูล สองหนึ่ง ถึงถิ่นแอนฟิลด์วันนี้คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคของเขาแต่พร้อมกันนั้นก็ดับความลิงโลดของลูกทีมทันควันโดยย้ำว่าความสำเร็จนี้จะไร้ความหมายทันทีในวันรุ่งขึ้น พร้อมส่งสารขอบคุณดิโอทัตฟอร์ดเฟสฟู ที่ยังคงหนุนหลังเขาอย่างเหลือเชื่อแม้จะถูกสื่อจ้องนับวันรอโดนปลดก็ตาม ชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์นี้ไม่เพียงแต่เป็นการปลดเอกคำสาปไร้ชัยที่แอนฟิลด์ยาวนานเกือบหนึ่งทศวรรษ นับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แต่ยังมีการตบหน้าแชมป์เก่าให้จมดิ่งสู่ความพ่ายแพ้สี่เกมติดต่อกันในทุกรายการอย่างเจ็บปวด การเริ่มต้นอย่างสุดช็อกเมื่อไบรอัน เอ็มบูโมใช้เวลาเพียงแค่หกสิบสามวินาทีในการส่งบอลสู่ก้นตะข่ายของหงแดงก่อนที่เจ้าถิ่นจะฮึดสู้และได้โคดิกโปตีเสมอในช่วงท้ายเกมแต่แล้วโรงละครแห่งความฝันก็ได้เฉลิมฉลองอย่างบ้าคลั่งเมื่อแฮร์รี่ แม็กไกวร์ สวมบทฮีโร่โขกประตูชัยในนาทีที่ แปดสิบสี่ ส่งผลให้ทีมคว้าสามแต้มกลับบ้านอย่างสะใจใช่ผมคิดว่านี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคของผมอมริมกล่าวอย่างหนักแน่นวันนี้มันมีความหมายมากแต่พรุ่งนี้มันจะไม่มีค่าอะไรมันก็แค่สามแต้มสามคะแนนและเป็นชัยชนะที่ดี กุนซือชาวโปรตุเกสไม่หลงระเริงกับชัยชนะแต่ชี้ให้เห็นถึงหัวใจสำคัญที่นำมาซึ่งผลการแข่งขันนี้ เราสู้เพื่อบอลทุกลูกเราอาจเสียสมาธิไปบ้างแต่สปิริตของทีมยังคงอยู่และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าคุณมีสปิริตคุณก็ชนะได้ทุกเกมอมริมกล่าวตอนนี้ผมกังวลเรื่องเกมกับไบรตันแล้วเราต้องมีความสุขกับวันนี้แต่พรุ่งนี้ต้องโฟกัสเกมต่อไปทันทีนอกจากนี้อมริมยังได้กล่าวขอบคุณแฟนบอลอย่างซาบซึ้ง ที่เป็นดังเกราะกำบังให้เขามาตลอดในช่วงเวลาที่ยากลำบาก มันไม่ปกติเลยที่คุณจะเจอช่วงเวลาเลวร้ายแต่แฟนบอลยังคงหนุนหลังผู้จัดการทีมทั้งๆที่พวกคุณสื่อบอกว่าผมจะโดนไล่ออกก่อนคริสต์มาสด้วยซ้ำวันนี้พวกเขาได้เห็นทีมที่แตกต่างออกไปและชัยชนะครั้งนี้เพื่อพวกเขาชัยชนะนั้นนี้ส่งผลให้แมนยูขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่เก้ามีคะแนนตามหลังลิเวอร์พูลเพียงสองแต้มและเป็นการคว้าชัยชนะสองนัดติดต่อกันครั้งแรกภายใต้การคุมทีมของอมริมซึ่งอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่แฟนบอลปีศาจแดงทั่วโลกต่างเฝ้ารอคอยมานานแสนนานนะฮะ เอ้ยอ่ะ สิบอกหยังก็ได้หรอกมึงเป็นผู้ชนะอมริมเอ้ยกูอะ จักสิว่าจังไดล่ะตอนนี้กูไปโฟกัสทีมกูก่อนล่ะมีแต่ปัญหาพี่น้องเอ้ย เดลิกเผยเบื้องหลังชัยชนะประวัติศาสตร์อมริมสั่งเจาะจงเล่นงานสองแข้งหงส์ที่เป็นจุดอ่อน เอ้ยเขาหูเบิดอะละมองไหนมันจุดอ่อนเดลิกแฉสิ้นไส้เผยแทคติกปลิดชีพหงส์อมริมสั่งเจาะสองจุดตายพลิกนรกบุกเผาแอนฟิลด์ เรารู้ดีว่าลิเวอร์พูลมีจุดอ่อนคือคำประกาศกล้าวจากไมทัสเดลิกประกาศหลังกฎการของแมนยู ที่ออกมาไขรหัสเบื้องหลังชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์ในลิเวอร์พูล สองหนึ่ง โดยใช้ว่าทั้งหมดคือแผนสังหารที่รูเบน อมริมวางหมากอย่างเลือดเย็นด้วยการสั่งลูกทีมบุกขยี้จุดตายเพียงจุดเดียวของหงแดงซึ่งก็คือตำแหน่งฟูลแบ็กทั้งสองข้าง กูบอกแล้วฟูลแบ็กโอ้ยแต่แต่เทนไปเนี่ยเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยลบโบก็เพิ่นได้ลง เจาะทั้งสองฝั่งเนี่ยกูเห็นอยู่เมื่อคืนเนี่ย ปฏิบัติการฟ้าผ่าหยุดสถิติเก้าปีที่แอนฟิลด์ค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดคือการบุกไปกระชากสามแต้มถึงถิ่นแอนฟิลด์ได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ประตูชัยจากลูกโขงของแฮร์รี่แม็กไกวร์ในช่วงท้ายเกมคือบทสรุปของเกมที่ปีศาจแดงแสดงเห็นถึงการวางแผนที่เหนือชั้นอย่างแท้จริง เบื้องหลังแผนเด็ดโจมตีที่ฟูลแบ็กเดลิกไม่ได้เก็บงำความลับนี้ไว้เขาให้สัมภาษณ์กับ วี ไอ Play อย่างชัดเจนว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นแท็กติกที่ถูกสั่งการมาโดยเฉพาะ ทุกคนรู้ดีว่าลิเวอร์พูลมีจุดอ่อนและนั่นคือตำแหน่งฟูลแบ็กของพวกเขาปรากหลังดัตกล่าวอย่างมั่นใจแผนนี้ถูกสะท้อนผ่านการจัดทัพสุดเซอร์ไพรส์ของอมริมที่รอบดาวยิงฟอร์มร้อนแรงอย่างเบนจามินเชสโกแล้วส่งสามแนวรุกความเร็วสูงอย่างมัตตุกุนยาไบรอันเอมบูโมและเมสันเมาส์ลงไปปั่นป่วนแนวรับเจ้าถิ่นโดยเฉพาะซึ่งมันก็ได้ผลทันทีตั้งแต่ประตูขึ้นนำในนาทีที่สองและสร้างความสับสนให้กับเวอร์จิล ฟานไดค์ตลอดทั้งเกม ชัยชนะลบคำสบประมาทของอมริมนี่คือชัยชนะที่ตอบทุกอย่างและตอบหน้าทุกคำวิจารณ์ที่มีต่อโรเบนอมริมกุนซือชาวโปรตุเกสที่กำลังตกอยู่ในภายใต้ความกดดันอย่างหนัก ชัยชนะนั้นนี้ไม่ใช่แค่สามแต้มแต่มันคือ masterclass ทางแท็กติกที่สมบูรณ์แบบทั้งเกมรุกที่ตรงจุดและเกมรับที่เหนียวแน่นจนหยุดแผงเกมรุกที่แพงที่สุดแผงหนึ่งของลีกได้สำเร็จ ที่สำคัญที่สุดคือการแสดงให้เห็นถึงหัวใจนักสู้ที่กลับมาฮึดทวงประตูชัยคืนได้บ่งบอกว่าห้องแต่งตัวของปีศาจแดงกำลังเปลี่ยนไปแล้วอย่างแท้จริงนะฮะ เอ้ย ชนะมึงสิบอกอย่างใดก็ได้ดอกพี่น้องเอ้ยแต่มันก็ว่าคือมันว่านั่นแหละมันเจาะสองพุนแวกสองข้างของเฮาแบดลี่เมื่อคืนนี่ก็โอ้ย เล่นบ่ได้สับปะรดเลยเคยเกตแห่งแล้วไงพี่น้องเอ้ย เอ้ยไม่อยากจะพูดเลยนะฮะ ต้องลบฝันร้ายให้ได้นะครับนัดหน้าเจอครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไปเยือนก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับพอดูจากฟอร์มของพวกเราแล้วนะครับ หนักแล้วพี่น้องโอ้ยเมื่อยอีหลี นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ยี่สิบ ตุลาคมนะฮะช่วงนี้นะฮะแฟนๆหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับต้องจับมือกันไปเดินไปพร้อมๆกันนะครับรวบรวมพลังจิตพลังใจให้กำลังใจทีมต่อไปนะครับเราก็วิจารณ์ได้นะครับก็อยู่ในขอบเขตนะครับส่วนแอดมินก็มีอาจหลุดไปบ้างนะครับเป็นธรรมดาเพราะมันแพ้สี่เกมรวดเลยนะครับไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะครับแพ้สี่เกมรวดไม่พอแถม แนวทางการเล่นมัน มันไม่ใช่ลิเวอร์พูลของเราเลยนะครับเกม pressing ที่หายไปเกมโต้กลับที่เคยโดดเด่นไม่มีเลยนะครับมีแต่ความผิดพลาดสเปะสปะไปหมดนะครับอ่ะแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพได้เลยนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ